ของซื้อที่สองก็ซื้อ นี่ ไอติมชาเขียว สี่ร้อยเยน คิดง่ายๆ เยนละสามสิบ เอ้ย ร้อยเยนสามสิบ
สามสี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบบาท
แพงชิบหาย
กินได้ทั้งวันเลยอะถ้าอยู่กรุงเทพ
กินข้าวได้ ข้าวได้วัน
เขาบอกว่า เขาบอกว่าให้คืนเย็นดับเย็นใช่ไหม
เพื่อรักษาอุณหภูมิภายนอกภายในให้มัน balance
อืมมันก็จัดตามนั้น ไม่เป็นไร เรามีพารามา <laughs> มีพาราเซตามอลมาเราไม่กลัว ข้ามถนนไปเถอะ
กินเหล้าเหรอกินเหล้าเหรอ
Thank you อืม ภาษาญี่ปุ่นขอบคุณแปลว่าอะไรอ่ะ
อันนี้ก็โต
อ๋อเรียกต่อ ยิ่งมืดยิ่งหิมะตกแล้วก็ยิ่งเย็นเนอะ เมื่อกี้เห็นรองเท้า
หิมะตกหนักค่ะ
เห็นเมื่อกี้เห็นรองเท้าเกียร์ด้วย พันหนึ่ง
เท่าไหร่นะพันหนึ่ง
พันหนึ่งพัน
แค่วันเดียวกินมาเยอะแล้วนะเดี๋ยววันที่ไปช็อปอิสระตังค์หมด
ดูวิวกว้างๆมั่ง เดี๋ยวเบื่อหน้าอีนี่ซะก่อน
เอาวิวบ้างไหมคะ
โอ้ย เละเทะ ดูวิวไปกัน นั่นนั่นเธอ
一回買っていろんな
เธอกินหิมะ ถึงเดี๋ยวนี้ เร็วๆเนอะขากลับ ต้องไปซื้อก้านที่เขาขายเป็นก้านอย่างเงี้ย ก้านถ่ายผัวเมีย ไม่ต้องให้คนอื่นถ่ายให้อ่ะ
ตัวใหญ่มาก
อืม สองข้างทางเป็นร้านค้าขายของที่ระลึก เยอะแยะมากมาย เห็นไหม เห็นไหม อืม ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อยู่ดีๆก็เป็นอย่างเงี้ย โล่ง ไอ้ที่วางไอ้กระเช้านั่นน่ะ สักอย่าง
ของอ่ะ
อ่า เวลาเขามีขบวนพาเหรด เขาก็จะเอากระเช้ามาวาง มีคนถ่ายรูปถ่ายรูปชะนีสองคน รถเขาเล็กมาก
เราจะเจออีกแบบหนึ่งว่าแบบนี้ใช่ไหม
ของอะไรวะ
เนี่ยไม้สวยมากเลยอ่ะ
แม่ไม่ต้องกลับไป
เฮ้ยมีโดเรมอนด้วย
ร้านนี้มันเหมือน gift shop
เข้าไปดูหน่อย เดี๋ยวไปเจอถูกกันเมื่อกี้
เขาไม่เอาขนมเข้าหรือเปล่า ของเติน
มือกดไม่ได้
หนาวอ่ะไปดีกว่า ทุย นี่นะจ๊ะ ห้าร้อยเยนเนี่ย สองร้อยเยน แพงมาก
อันนี้อร่อย
ต้อง ต้องกิน
ทำไมเหรอ
มันจะทำให้ดีขึ้นไม่หนาว
สั่งเนื้ออยู่
สั่ง
มันดีขึ้นมากเลยค่ะ เป็นไอติมชาเขียว
ใช่ พี่อ้อยได้อะไรมาบ้างวันนี้
วันนี้ก็ซื้อของไม่มากไม่มายแต่ว่าส่วนมากจะเป็นของลูกมากกว่าของตัวเองยังไม่ได้เลย
ไม่เห็นถือได้เลย
นี่
อ๋อ พวกมีลูกก็อย่างนี้แหละห่วงลูกก่อนเนอะใช่ไหม เราตัวคนเดียวก็ห่วงคนเดียวโอ้ยนี่ไงไอศครีม
ก็จะกินมัน เมลพี่จะกินไอศครีม
ค่ะเชิญค่ะ
จ้า
อันนี้กี่บาทอะพี่
สามร้อยเยนอย่าง
เออนี้เมลซื้อมาสี่ร้อยเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว แต่คือชาวเขียวที่มันขาวๆเฉยๆให้เข้าไป
ใช่
แต่ขนมจังไรเนี่ยไม่อร่อยนะ
ไม่อร่อย
เออไม่อร่อยเลย
เอากินแล้วกินแล้ว
โกรธมากโกรธ
เค็มใช่ไหม
เชี่ยอะไรก็ไม่รู้
ที่เป็นไม้ไม้ใช่ไหม
ใช่แป้ง
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
หกสิบ
อ๋อเนี่ยเราเจ็ดสิบ
ทำไมหกสิบอย่าง
เค็มมาก
เฟี้ยง ดีไม่เฟี้ยงต่อหน้ามัน
เค็มเนอะ แต่เขากินกันเยอะนะเห็นเสียเห็นไม้ที่เสียบไว้หน้าร้านมั้ย
เห็น เฟี้ยง
อันนี้หกร้านนี้หกสิบเองแหละ
หกสิบเมื่อกี้
เราไปกินมาเจ็ดสิบ
วาย กินของแพง
รถ
ว้าวหยุด มึงเนี่ยไม่มอง
มันเขียวเขา
โอเค
ระวังนะ
โป้งยังไม่เขียวเลยอิน
เข้านี้ดีกว่า หิมะตกอีกแล้ว ไม่ไหวแล้ว